Specab หนึ่งจุดเก้า นะคะ hi-lander ตัว แอล แอล ดี เอ ค่ะ มาพร้อมกับ Airbag เอ บี เอส นะคะ รถปี สิบเก้าถึงปี ยี่สิบเครื่องประกันเก็บ manual ค่ะ แต่รถวางเพจมาใหม่นะคะ รถกรุ๊ปไอขายตามสภาพ ไม่รับผิดชอบในเรื่องสภาพในการโอน มาพร้อมกับ Auto Safety ซีมาให้ตัวรถมาพร้อมกับล้อแม็กแม็กไลเนอร์บันไดข้างกระจกไฟฟ้าเกียร์ธรรมดาพวงมาลัย multifunction ค่ะ
มาเลยค่ะเก้าสิบสามสำหรับวันนี้isuzu dmax ลูกค้า spacecab นะ หนึ่งจุดเก้า hi-lander ค่ะ ตัว L L D A ลูกค้าแบ็กเบสมีรถปี สิบเก้า เจ็ดปี ยี่สิบเครื่องยนต์หนึ่งพันเก้าร้อยซีซีเกียร์ manual เป็นกรุ๊ปไอนะ กรุ๊ปไอนะค่ะแต่สภาพไว้ไม่ผ่านไม่รับคืนทุกกรณีเลยลูกค้าสำหรับวันนี้ดูชมกันได้นะคะ รถลำดับที่ เก้าสิบสาม กันแล้วสำหรับวันนี้ราคาเปิดประมูลลูกค้าอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาท
เปิดราคาเลย
วางแผ่นเพจมาลูกค้าตามแผ่นเพจมาใหม่ด้วยนะค่ะแต่สภาพเป็นกรุ๊ปไอเลยโอนไม่ผ่านไม่รับคืนค่ะ สองแสนหกหมื่น ราคานี้หน้าร้านค่ะรับไหมคะ
รับได้เปิดเลยค่ะออนไลน์
เปิดราคามาแล้วขอบคุณมากค่ะคุ้มค่ะแต่สภาพโอนไม่ผ่านไม่รับคืนทุกกรณีค่ะสองแสนหกหมื่นบาทซึ่งสามารถได้ตามราคาได้เช่นได้ค่ะสองแสนหกหมื่นบาทราคาตอนนี้สองแสนหกหมื่นบาทสองแสนหกหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองแสนหกหมื่นบาทนับสองสองแสนหกหมื่นบาทราคาตอนนี้ออนไลน์ใช้บ้านหมายเลขสามศูนย์สองห้าสี่ซื้อต่อไหมคะอีกท่านเรียนได้ได้เมื่อกันนี้ยกได้นะคะด้านลานสองแสนหกหมื่นบาทราคาตอนนี้ก็มาค่ะแต่สภาพโอนไม่ผ่านไม่รับคืนสองแสนหกหมื่นบาทราคาตอนนี้ออนไลน์
นับสอง
นับ สามไหมค่ะ
ตัวขายที่ออนไลน์ค่ะ สองแสนหกหมื่น บาทออนไลน์ได้ไปใช้ไปหมายเลข สามศูนย์สองห้าสี่ สามศูนย์สองห้าสี่ ประมูลได้ไปนะคะ สองแสนหกหมื่น บาท รถกรุ๊ปไอขายตามสภาพไม่รับ